พาทุกคนมาดูสายบัวกันนะคะ สายบัวที่ยายเงินเอามาปลูกไว้ในคลองน้ำ โตแล้วงามแล้ว มากับน้องแซลมอน ข้ามไม่ได้เหรอลูก แค่นี้ก็ข้ามไม่ได้ ก็เปียกๆแฉะๆหน่อยนะคะ ฝนตกเมื่อวาน นะ เห็นไหมคะ ที่ดี ที่ดีดินดี สายบัวก็งาม แต่มีผักบุ้ง ผักบุ้งมันรบกวน สวยงาม วันนี้มีสี่ดอก ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย คุณน้องแซลมอนมาตรงนี้ทีไรอยากลงน้ำ อยากเล่นน้ำ แต่หญ้าก็เริ่มรกนะคะ หญ้าคะน้าเริ่มรก ไม่ได้ตัดเลย โตไวมาก ปลูกไม่ยากเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ขึ้นเนาะ ปลาออกมากิน ทีนี้ ไม่รู้ปลาหายไปไหน เข้าไปกลับเข้าบ่อหรือออกไปทุ่งนาก็ไม่รู้ พาเพื่อนๆมาชมสายบัวกันนะคะ น้องม่อนกินน้ำ สวยงาม เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ เอามาขยายพันธุ์ไว้ให้ มันอยู่ตรงนี้ ดึงเครือผักบุ้งออก ผักบุ้งก็เยอะ ตรงนั้นมีทั้งตุ่มทั้งบาน ถ้าเขาเริ่มติดแล้วก็จะเริ่มงาม ดอกบัวคานคลอง ไม่ใช่บ่อ ดอกบัวคลองน้ำ น้องม่อนก็จะลงน้ำนะคะ ไปอยู่ในน้ำแล้วน่ะ อาบน้ำไหมคะ อาบน้ำไหมคะ ฮะ ดินลงไปในน้ำแล้ว ตัดหญ้าออกก่อน เอาจะลงแล้วจะขึ้น ถ้าเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ขอบคลองสวยๆ ก็จะดี อันนี้มันรกไปหน่อย มีเยอะๆก็สวยงาม ทำไมแคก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  ฮะเหนื่อยเหรอ น้องแซลมอนก็มาชมด้วยนะคะ ไปมาทางนี้ มันออกจะแฉะแฉะ ทำได้อีกไหม ทำได้ไหมครับ เดี๋ยวเชือกพันขา เชือกพันขาแล้ว ม่อน เชือกพันขาลูก ทำดีๆ อืม ไม่กินไม่กินน้ำ พาทุกคนมาชมบัวนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป จ้า